สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายเนาะ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมปี หกหก นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือแปดกับหนึ่ง สามกับห้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเก้า นะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามเจ็ด สามเก้า นะคะ เลขคี่เด้อ ห้าแปดศูนย์ หนึ่งสามห้า แปดหนึ่งห้า หกแปดสอง จับคู่ก็แปดสามสามแปด แปดห้าห้าแปด หนึ่งห้าห้าหนึ่ง สามหนึ่งหนึ่งสาม นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ต่อไปบ่าย แปดกับหนึ่ง เก้ากับสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า นะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งแปดสอง หนึ่งสองสี่ แปดเก้าหนึ่ง แปดหนึ่งห้า จับคู่ก็แปดหนึ่ง เก้าสอง แปดเก้ากับหนึ่งสอง ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนาะ ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นนะเด้อ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายนะคะ แปดกับหนึ่งมาเหมือนกันเนาะ ต่างกันสามกับห้า เก้ากับสองเนาะ ก็หนึ่งสามห้า สามห้าเก้า หนึ่งห้าเก้าเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ